นะคะดอกรักดอกบานไม่รู้โรยนะคะก็เรียกว่าทุกอย่างเป็นมงคลรวมถึงนะคะรวมถึงธัญพืชมงคลด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มปูเรียงสินสอดทองมั่นด้วยใบเงินใบทองใบหน้ากันก่อนเลยค่ะ ในการปูเรียง สินสอดนะคะเราจะเริ่มจากการใช้ใบเงินใบทองใบนาคทั้งหมด9ใบเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลในพื้นฐานนะคะของสินของ พานสินสอดทองมั่นพานนี้ค่ะ เมื่อเราวางใบเงินใบทองใบนาคนะคะเป็นการวางเรียงทักษิณาวัตรก็คือการเรียงวนขวาทิศอันเป็นมงคลเรียบร้อยแล้วสิ่งที่ เราจะวางต่อนะคะนั่นก็คือ หมากนั่นเองนะคะ หมากสมานกายสมานใจ คนสมัยก่อนโบราณเมื่อเป็นแผลเขาใช้หมากในการรักษาแผลกายแต่ในการปูเรียงสินสอดนี้เราใช้หมากมาเป็นอีกหนึ่งนัยยะหนึ่งความหมายนั่นคือให้สมานใจกันและกันนะคะกระทบกระทั่งกันก็ให้นึกถึงวันนี้วันแรกที่เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ หมากสมานกายสมานใจและแน่นอนค่ะ ในพานขันหมากเอกยังมีภูเรียงนะคะภูเรียง ก็มีนัยยะมีความหมายเช่นกันนะคะสำหรับภูเรียงคือเรียงญาติเรียงมิตรเรียงพี่เรียงน้องนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจะไม่มีคำว่าลูกฉันลูกเธอ หลานฉันหลานเธอเพื่อนฉันเพื่อนเธอแล้วตอนนี้จะมีแต่ลูกของเราหลานของเราและเพื่อนของเราแล้วนะคะเราก็จะวาง ภูเรียงนะคะสื่อทิศมงคลวนขวาเช่นกันค่ะ และลำดับถัดไปเราจะเริ่มวางธนบัตรนะคะ ในการวางธนบัตรนะคะคือ การวางธนบัตรรอบแรกเราจะวางเป็นวงกลมเพื่อมีนัยยะมีความหมายคืออยากให้ทั้งคู่รักกันเหมือนวงกลมคือมีจุดเริ่มต้นแต่ไม่มีจุดสิ้นสุดนั่นเองค่ะ